นี่ของชอบของเป็ดเลยสาหร่าย กินแบบดีแบบคือเครื่องทำลายล้างเลย ฮะ เอาเลยแค่ยังป้าดก็จะเอาไปได้ล่ะ โอ้ เป็ดกินแบบดีมันแลนกายแบบเครื่องทำลายล้างเลยฉับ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 หมดเลย โอ้มาขวัญมาพ่อแล้วลูก
เอาอีก
บอบอมันสิดับคอยให้มันแพร่ลูกเอาไปปล่อยในคลองให้มันแพร่น้ำโอ้โอ้ขอถ่ายรูปหน่อยเอามองมองกล้องมองกล้องหนึ่งสองสามยิ้มยิ้มสู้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 หน่อยเย้ โอ้ยยังไม่ถ่ายรูปเลย สุดยอด โอ้หลายบักคักไปพ่อแล้วลูกพ่อแล้ว
เอาอีกนิดนึงก่อนขอนิดนึง
โอ้ยมันหลายแล้วลูก ฮะ พ่อแล้วเดี๋ยวปอปอมเอาไปบ่เบิดได้นี่มันหลายคักหลาย โอ้เยอะมาก เป็ดมากินบักคัก หนึ่งถัง เขาจะเอาจากถังมือนี่
สามหา
สามถังกับพ่อลูกมือหลังค่อยมาเอา เอากล่องมาหันเดี๋ยวปอปอมมาเอา นี่ จะมีหัวหินแล้วก็น้องจ๋าแล้วก็ขวัญข้าว นักล่าสาลายของเฮา นี่แบบโอ้ยจ๋าแบบลายคัก เอามาให้ปะปอมก่อนเดี๋ยวปะปอมเอาไปเท บอ อย่าลงไปลึกได้ลูกมามาขึ้นมาพี่
ไปไปถึงของตังแล้วไปนึงเรามาหลังตัง
เก็บสาลายไปให้เป็ดพูน ผู้ช่วย นี่สาลายของเฮาแบบหลายค่ะเก็บไปแล้วลูกพ่อแล้วพ่อแล้วมือหลังเขาจังเอา
เอาเล่นน้ำก่อนจะมาเอาอีก
อืมอืมอืม
ทำเก่าเลย
เออพ่อแล้วลูกพ่อแล้ว พ่อแล้วอย่าเล่นโดน โอเค
นี่เขาเล่นอยู่ดิ
ครับหูแล้วพ่อแล้วเล่นข้าวเดียวเด้อ ห้ามเกินสิบนาทีห้ามเกินสิบนาที
ประมาณสิบนาที
เอออย่าลงไปเลิกนะเอาอยู่ขอบขอบ
ลงไปเลิกเลย
หัว อึ๊บ มันกินเหมือนเครื่องทำลายล้างเลยฉับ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 เลย เอาเลยย่องเลยลูก อ้าวหอยระวังตะปูระวังตะปู โอ้ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ธรรมชาติของแท้ระวังลงบ่อป่าเด้อ โอ้ยโอ้ยตายแล้วทับหัวเป็ด อืม
กูเอาให้หางน้ำเนี่ยหางกูบอกมาว่ะ
โอ้ยแบบหลาย กินกันใหญ่
เดี๋ยวเอามาให้
ติงเอาอาหารมาโยนให้ปลาดุกให้เอ่ยนะ กันแบบดีเลยฉับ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 เลย นี่เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติของแท้กินจอกแหนสลาย ที่นี่เฮือนฮักแหงนะคะ นี่เราจะโชว์ปลาดุกให้ดู นี่ปลาดุกเฮากำลังใหญ่เดี๋ยวก็สิพัดเพชรได้แล้ว บู เดือนกว่าแล้วปลาดุก นี่ วิถีพอเพียงดับบี้ไม่ออกนะ ฮะ ไม่หรอลูก ปาด ป่าไปอาบน้ำเด้อป่านนี่หัวหินเอ้ย นี่ตัวช่วยอันนี้ช่างประปานะคะ ช่างประปาน้อย เฮ็ดได้ทุกอย่างเลยผู้ช่วยขันเทพ อ้าว ระวังหัวปะจอยพังปะจอยสิขาเด้ พี่น้องสาลายหลายบักคัก พ่อเราลูก ใส่
ซ้ำเก่า
ป้าด พ่อเราเนาะ เอามากองไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวมื้ออื่นเขาค่อยมาเอาก็ได้ มันจังเอาไง
ตายเด้มังเนาเด้มังเนา
ฮะ บ่กระสันพ่อเราเด้ออย่าเพิ่งเห็นมันลูก พ่อแล้ว
ฮักเลยน้ำกอง
เยี่ยม ฮะ
น้ำ
อาเล่นแป๊บเดียวนะอย่าเล่นโดน
เย้จักกอง
โอเค thank you บ้าบักหลายปะปอมสิคนจังไดเหมือดวะนี่ พอแล้วขวัญหลายแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
แม่ แม่บอกป้อม
ฮะ
ให้ของจักขู่
โอ้ยเอกขวัญยังไม่ได้เพราะเคิงคูเลยขวัญมาซอยหิวปะปอมไปให้เป็นมา โอ้ย อ้าวขวัญมาไปคอกหรอบ่
ไม่ใช่
กินกันอิ่มแล้วไปพุ่นละบัดนี้ กินกันอิ่มไปลองซองแล้ว
อย่าให้ลงขอกป่านะเอามาซื้อนี่หวงนี่
ปิ๊บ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 ปิ๊ บปิ๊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 บ
มาป้อมเอาลงขอกป่าแล้วเนี่ย
บอบอเดี๋ยวป่าเน่าอุ้ยใครโยนลงไปในบ่อปลา
ไทย ไทย ป่าจริงนี่
บอบอเดี๋ยวปลาเน่าเดี๋ยวเห็นปลาปลาตายลูก ปิ๊บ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 
เขาต้องมาหาอันนี้นะหวงเรื่องหาแจ้งเป็ด
เมื่อกี้ปะปอมโยนทับคอมัน
เขาไปยุ่งเขาคือกัน
เหรอ
เหมือนกัน พ่อเกือบหักเลย
มันอิ่มแล้วเดี๋ยวมันก็มาเอากิน อืออ๋อ สบายแฮ ไปลูกไปไปเอาน้ำฟอกสบู่ออก ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ นี่ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สาหร่ายสาหร่ายเลี้ยงเป็ดค่ะ